สวัสดีทุกๆคนนะคะจาก Empire Lady Australia ค่ะ แล้ววันนี้ Empire จะพาไปที่ไหนใครทราบบ้างไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปดูกันที่ Mascot ค่ะ บอกก่อนเลยว่าตึกนี้นะคะ อยู่ใจกลาง Mascot เลยค่ะ ใจกลางขนาดไหนล่ะคะ ใจกลางขนาดที่ว่าอยู่ตรงข้ามกับตึกโรงแรมมาริตันเลยทีเดียว เอะแล้วไอ้ Mascot เนี่ยมันน่าสนใจตรงไหน หนึ่งเลยนะคะ เป็น area ที่ได้รับการ redevelop นะคะ เพื่อที่จะไปเป็น High Density Commercial and Residential Development ค่ะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะคะ ตรง area เนี่ยมันก็จะเป็น Business and Industrial District นะคะ Commercial Area เอยอะไรเอย Qantas Head Office ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ และที่สำคัญก็คือ Sydney Airport เลยนะคะทำให้ area ตรงนี้เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นอย่างมาก ทั้งด้านการสาธารณูปโภคแล้วก็คมนาคมค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่ามันคือ Commercial Area ทำให้แถวๆนี้นะคะ มีร้านอาหาร โรงแรม และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายเลยค่ะ และไฮไลท์ของตึกนี้คืออะไรรู้ไหมคะ ตึกนี้เนี่ยนะคะ แทบจะอยู่ติดกับสถานีรถไฟเลยค่ะ เดินเพียงแค่ 150 เมตร หรือว่าแค่ไม่ถึง 3 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็อย่างที่แจ้งไปเนาะว่าแถวนี้เนี่ยนะคะ มันจะเป็น Office Business District Industrial Commercial Area ทำให้แถวนี้เนี่ยความต้องการที่อยู่อาศัยเนี่ยค่อนข้างสูงค่ะ ประกอบกับการเดินทางที่สะดวกสบายแล้ว ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดมากๆทีเดียวค่ะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยลงทุนเพื่ออยู่อาศัยเองก็ว่าคุ้มแล้ว ยิ่งทำเป็นปล่อยเช่า มีรายรับเพื่อให้มันส่งตัวมันเอง ยิ่งคุ้มกว่าคุ้มอีกค่ะ เรามาชมห้องจริงกันนะคะ ห้องนี้เป็นห้องขนาด 116 ตารางเมตรค่ะ ห้องกว้างโปร่งโล่งสบายมากเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยบาลคอนี่กว้างขวางค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องขนาด 2 ห้องนอน 2 study 2 ห้องน้ำและ 2 ที่จอดรถค่ะ แล้วราคาคุ้มค่ามากนะคะ 800,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ อันนี้นะคะเป็นอีก master room หนึ่งค่ะ ภายในห้องนะคะ แล้วก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ค่ะ เดินไปก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำอยู่ในห้องเลย สะดวกสบายค่ะ มาอีกมุมหนึ่งเป็นห้องซักล้างค่ะ เครื่อง dry เครื่องซักผ้านะคะ มีประตูปิดเรียบร้อยกันเสียงค่ะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ วัสดุทุกอย่างเป็นของดีมีคุณภาพนะคะ มีมาตรฐานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวค่ะ แต่ว่าเป็นของอีกชั้นหนึ่งอีกห้องหนึ่งนะคะ เรามีหลายห้องให้เลือกค่ะ สามารถมาชมห้องจริงได้เลยนะคะ ห้องกว้างใหญ่ค่ะ สะดวกสบายมากๆเลย ห้องนอนสวยใหญ่กว้างขวางค่ะ ติดกับบัลคอนี่นะคะ ห้องน้ำใหญ่ค่ะ วัสดุใช้ของดีทั้งหมดนะคะ นี่นะคะ 2 ห้องน้ำค่ะ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้อง 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 study ค่ะ อันนี้นะคะเราจะเห็น balcony จากทุกห้องเลยนะคะ ทั้ง Living Room แล้วก็ Bedroom 1 Bedroom 2 เลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ สนใจอยากชมห้องจริง หรือว่าอยากสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อพี่ธัญญาได้เลยนะคะ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0449879656 0449879656 หรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage Line ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ พี่ธัญญา Empire Realty Australia พี่และทีม พร้อมช่วยเหลือ พี่อยากให้คนไทยมีบ้านในออสเตรเลียค่ะ พี่ธัญญาและทีมพร้อมช่วยเหลือ พี่อยากให้คนไทยมีบ้านในออสเตรเลียค่ะ